เราเจอกันที่ Ashoka สมัยตอนอยู่ Ashoka แล้วก็ไปเจอที่ Ashoka แล้ว
เราก็เลือก
ต่อ Ashoka แล้วก็ วนอยู่แค่นี้
ที่ขึ้นคู่เนี่ย
จริงๆ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สนใจครับ คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง เด็กที่เกิดใหม่เนี่ยประมาณตกประมาณ 20 ล้านคนต่อปีนะครับ ซึ่ง 450 คนเนี่ย ตาย ต่อชั่วโมงนะครับ ครับ แล้วส่วนใหญ่เด็กที่ ตายเนี่ยเกิดจาก เห็นเด็กสองคนไหมครับ ต่างกันยังไงครับผม ความอ้วนเนาะใช่ไหม <laughs> ก็มันมีคือเด็กที่เกิดใหม่เนี่ย จะมี แล้วมีน้ำหนักตัวน้อย จะมีปัญหาเรื่องการ ควบคุมอุณหภูมิร่างกาย เด็กที่น้ำหนักน้อยจะไม่สามารถ สร้างความร้อนได้เพียงพอเพื่อให้ตัวเองอุ่นนะครับ พอร่างกายไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ใน อุณหภูมิประมาณ 37 เนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องเอนไซม์การทำงานต่างๆของระบบต่างๆจะมีปัญหา แล้วก็นำมาซึ่ง อาจจะสูญเสียชีวิตได้เลย หรือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้าน IQ ต่อๆมานะครับ ซึ่ง ไม่เกินเท่าไหร่ พวกนี้เขาจะควบคุมไว้เป็นระบบปิดนะครับ อันนี้แต่ว่าปัญหา ที่พี่ชาย ปูมเนี่ยมาคุยกับปูมนะครับ ก็คือไอตัวเครื่องอบเนี่ย ราคา 500,000 บาท ครับแพงไหมครับ แพงมากสำหรับโรงพยาบาลเล็กๆ หรือว่า สถานีอนามัยเนี่ยไม่สามารถซื้อได้แน่นอน เพราะว่า 500,000 บาทนี้เขาเอาไปซื้ออย่างอื่นได้หลายอย่างนะครับ ก็ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่โรงพยาบาลเล็กๆต้องการนะครับ คือเขาต้องการแค่อุปกรณ์อะไรสักอย่างที่สามารถส่ง transfer เด็กคนนี้ที่มีปัญหาที่ว่าเนี่ยไปโรงพยาบาลที่ใหญ่ กว่าที่มีอุปกรณ์พร้อมสามารถทำงานช่วยเด็กคนนี้ได้นะครับ ก็ ครับ อันนี้พอปูมเห็นปัญหาพวกนี้ปูมก็เริ่มพยายามหาข้อมูลว่า เอ๊ะ มันจะมีอะไรบ้างที่สามารถ solve ปัญหานี้ให้กับพี่ชายได้ แล้วก็ solve ปัญหานี้ให้กับเด็กทั้งหมดในประเทศได้นะครับ ก็ลองไปดูว่า มันมีอะไรที่อยู่ ในที่เรา ทำขึ้นมาบ้างครับ ในประเทศด้านซ้ายเนี่ยเป็น solution ที่ประเทศไทยทำขึ้นมา ด้านขวาเป็น solution ที่ ต่างประเทศนะครับ ที่อเมริกาทำขึ้นมา ครับ เดี๋ยวอธิบายสั้นๆนะครับ ด้านซ้ายคือเขาเอาถั่ว ไปใส่ในถุง เอาถุงเข้าไปในไมโครเวฟ เวฟให้มันร้อนนะครับ เวฟเสร็จแล้วก็เอามาใส่ ผ้าห่อไว้หลายๆชั้นนะครับ มันก็จะไม่ร้อนเกินไป แล้วก็ให้เด็กนอนบนถุงถั่วตรงนี้ ก็จะให้เด็กอุ่นขึ้น นะครับ ด้านขวา ของอเมริกาทำก็คือเป็นคล้ายๆกับ เจลชนิดหนึ่งเป็นพาราฟิน นะครับแล้วเขาก็เอาไปเข้าเครื่อง เป็นคล้ายๆฮีเตอร์อุ่นให้มันอุณหภูมิมันสูงขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในถุงที่จะเป็นคล้ายๆถุงนอนเด็ก ยัดเข้าไปข้างในแล้วก็หุ้มเด็กไว้ นะครับดูคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวดูหน้าต่อไป
โอ๊ย
ผลที่ตามมาครับด้านขวา ไอตัวถุงถั่วเราเนี่ย สามารถควบคุมอุณหภูมิได้20นาทีครับ แล้วก็หลายครั้งควบคุมไม่ได้ครับ หลายครั้งร้อนเกินไป ลวกเด็กนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ย ของอเมริกาเนี่ยคุมอุณหภูมิได้180นาที นิ่งอยู่กับที่ที่ประมาณ37องศา ครับถามว่าด้านขวาทำให้อุณหภูมิมัน ได้นานกว่า ใช้นานกว่านี้ได้ไหมก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คืออุณหภูมิก็จะสูงขึ้นปัญหาก็คือเด็กก็จะ โดนลวกได้ง่ายขึ้น อะไรที่มันต่างกันนะครับ สาเหตุที่ในไทยเลือกถั่วเพราะว่าถั่ว จริงๆในข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ คือถั่วก็เป็นวัสดุที่สามารถเก็บความร้อนได้เยอะ แปลว่ามัน ให้ความร้อนได้นานกว่าปกติ แต่ตัวพาราฟินเนี่ย ต่างออกไป พาราฟินตัวนี้เป็นพาราฟินที่ เปลี่ยนสถานะ ที่อุณหภูมิประมาณ37องศา นึกภาพน้ำแข็งนะครับน้ำแข็ง อุณหภูมิจะอยู่ที่0องศาแล้วก็ค่อยๆละลายเป็นน้ำไปจนหมดแล้วมันค่อยเปลี่ยนอุณหภูมิ ซึ่งพาราฟินเนี้ยทำหน้าที่เหมือนอย่างนั้น มันก็เลยสามารถคงอุณหภูมิไว้ที่37องศาได้นานแต่กับการถั่ว เราคุมไม่ได้ครับอุณหภูมิมันลดลงมาเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่เราใช้ อันนี้คือส่วนที่ต่างกันของ Product แต่ สิ่งที่เรามองว่าต่างกันที่จากการ discuss กันกับแตว คิดว่าเป็นอะไรครับ
คืออันนี้คือ คนที่คนคิดอะค่ะด้านเรื่องของถั่วก็คือเป็นกลุ่มหมอส่วนคนที่คิด Embrace เราจะ พูดว่าเป็นแค่เป็นเด็กที่อายุประมาณ 22 23 เองอะค่ะที่รวมกลุ่มกันแล้วก็อันนี้ก็คือนวัตกรรมเนี้ยเกิดภายใต้การศึกษาก็คือที่โรงเรียนที่เราไปศึกษามา แล้วสิ่งที่แต้วกับปูมคุยกันเนี่ย เราก็ลองมองประเด็นหลายๆอย่างที่แตกต่างกันคือกระบวนการศึกษาที่เรียนมาค่อนข้างสนับสนุนให้ทำงานเป็นกลุ่มอะค่ะและเป็นกลุ่มที่หลากหลายสาขาการศึกษาในการเรียนวิชาแก้ไขปัญหาสังคมค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญกับวิชาความรู้ที่หลากหลายนะคะแล้วก็ถ้ากลับไปดูนวัตกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างถั่วเขียวกับระหว่างที่เป็นคล้ายๆเป็น เป็น sleeping bag ของเด็กอะค่ะ คืออันนั้นเนี่ยคือค่อนข้างหนักทางด้านของ engineering มากก็คือใช้ศาสตร์ ไม่ใช่แค่ศาสตร์ในด้านของการแพทย์ แต่ว่าศาสตร์ในด้านของ วิศวกรค่อนข้างมาก แล้วก็อันที่สองที่เราคิดว่า กระบวนการ test ของ Embrace อะค่ะที่เป็น sleeping bag ของเด็กใช้เวลา 3 ปี และการที่อยู่ในการศึกษาเนี่ยค่อนข้างมีเงินทุนที่จะ support มีอาจารย์ มีเป็น environment ที่ค่อนข้างให้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาที่นานนะคะ เพราะบางทีการที่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ประเทศไทยที่คุยกับบูมอะค่ะคือมันมีข้อจำกัดในเรื่องของเงินทุน แล้วก็การสนับสนุนทางด้าน การแก้ปัญหาสังคมยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นที่เราคิดว่าสำคัญมากก็คือสภาพแวดล้อมในการศึกษาที่ให้ความสำคัญในการ คิดนวัตกรรมใหม่ๆ ในการแก้ปัญหาสังคมซึ่งสำคัญมาก แล้วก็อย่างที่ 3 คือการทำงานร่วมกับผู้ที่ประสบปัญหาโดยตรงอะค่ะ คือทั้งทีม Embrace คือมีการเดินทางไปในประเทศที่ประสบปัญหาค่อนข้างมาก แล้วก็ใช้เวลาในการ test product ก่อนที่ product จะออกมาในเวลาค่อนข้างนานนะคะ คือคล้ายๆว่า process นี้สำคัญมากในการที่จะทำงานร่วมกับคนที่ประสบปัญหาสังคม และสิ่งที่สี่ที่เราคิดว่าสำคัญมากคือเป็นสภาพแวดล้อมที่ ค่อนข้างสนับสนุนให้ล้มเหลวอะค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ล้มเหลวแล้วเราจะไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น แล้วก็ตอนเรียนมานี่ก็สนับสนุนมากว่าเนี่ยคือต้องมี product แล้ว test เลย แล้วก็ได้ feedback จากคนที่ประสบปัญหา แล้วเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นสังคมที่ค่อนข้างว่าถ้าเกิดว่าประสบความล้มเหลว แล้วเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าชื่นชมมันจะได้ move process ได้เร็วขึ้น อันนี้คล้ายๆอยากจะแนะนำ process ที่การแก้ไขปัญหาสังคมโดยคร่าวๆนะคะ ว่า จะเริ่มด้วยการลงพื้นที่ ก็คือ need finding ก็คือหาคล้ายๆว่าพอสนใจปัญหาสังคมแล้วเนี่ยก็คือไปที่สถานที่ที่มีผู้ประสบปัญหาโดยตรง แล้วก็พยายามคุยคุยให้เยอะที่สุดเปิดกว้าง อย่าคิดว่าเรามีความรู้คือคล้ายๆว่า ยิ่งคุยเท่าไหร่แล้วเราจะได้เข้าใจถึงปัญหาสังคมจริง ๆ แล้วก็ analysis ก็คือพอรู้ปัญหาสังคมแล้วเนี่ยก็คือกลับมาแล้วก็กลับมาสังเคราะห์ปัญหา แล้วก็ดูกระบวนการว่าเออมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ทำ research ก็คือว่าสิ่งที่สนับสนุนคือ research ในพื้นที่สำคัญ แต่ว่าเราก็มีตัวข้อมูลที่เราสามารถที่จะหาในอินเทอร์เน็ต หรือว่า หาความรู้จากทางภาควิชาการได้ในการช่วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ย้ำไปแล้วในการ prototype กับ testing ก็คือว่าการที่เรามี product แล้วเนี่ยมันยังไม่ต้องเป็นสมบูรณ์แบบ แต่ว่าคือถ้าไป test เลยแล้วได้ feedback แล้วถ้า fail หรือล้มเหลวเนี่ยเราก็สามารถที่จะ improve ได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือคล้ายเป็นกระบวนการคร่าวๆที่ เรียนมาค่ะ นี่จะอยากคือมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่ค่อนข้าง ที่ออกมาจากการเรียนรู้นะคะ คือ อันนี้ชื่อแซมกับเนทแซมกับเนทเป็น founder ขององค์กรที่ชื่อว่า Delight ก็คือจากการที่ไปเรียนศาสตร์การพัฒนาสังคมเนี่ยแซมกับเนทก็ได้เดินทางไปที่อินเดียแล้วก็ที่แอฟริกา แล้วก็เห็นว่า มีคนจำนวนมากเลยที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ แล้วนวัตกรรมที่มีอยู่แล้วที่ไฟฟ้าใช้คือเป็นตะเกียง แล้วก็ตะเกียงเนี่ยตะเกียงไฟฟ้า คือด้านซ้ายมือค่ะ คือการอ่านโดยใช้ตะเกียงไฟฟ้า ตะเกียงน้ำมันใช่โทษทีตะเกียงน้ำมันนะคะ แล้วก็คือตะเกียงน้ำมันเนี่ยมี ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็ มีประสิทธิภาพที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเด็กที่อยากที่จะต้องการอ่านหนังสือเพิ่มเนี่ย ก็คืออ่านไม่ได้ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยแสงสว่างไม่พอ เพราะฉะนั้นในเขาคิดปัญหาเมื่อรู้ปัญหานี้แล้วก็ เลยกลับมาคิดดูว่าเราทำยังไงที่จะหาแนวทางใหม่ในการที่จะมีการพัฒนาในการที่จะมีไฟที่จะมาทดแทนตะเกียงได้ ก็เลยคิดขึ้นมาว่างั้นเราควรจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นโซใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการให้ทำงานได้นานขึ้น แล้วก็อ่านหนังสือได้มากขึ้น แล้วก็คือที่จะอยากที่จะเน้นก็คือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ เล็ก มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเล็กอะค่ะในเรื่องไฟฟ้า แต่ว่ามันทำให้มี Impact ได้เยอะมากในการที่เราได้ไปสัมผัสกับพื้นที่จริงๆ แล้วไปเข้าใจปัญหาสังคมจริง ๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็การเรียนการสอนนี้ การที่เรียนมาค่ะ คือคล้ายๆว่า ต้องให้ความสำคัญกับการลงพื้นที่มากๆ